แนบไฟล์ เอกสาร หลังจากคำนวณราคาสำเร็จเรียบร้อยแล้ว หากเจ้าหน้าที่คำนวณราคากลาง ต้องการแนบไฟล์ หรือเอกสารประกอบการคำนวณราคากลางงานก่อสร้าง สามารถแนบไฟล์หรือเอกสารได้ในหน้าจอ เลือกรายการพิจารณาสำหรับคำนวณราคากลางงานก่อสร้างอาคาร จากหน้าจอ เลือกรายการพิจารณาสำหรับคำนวณราคากลางงานก่อสร้างอาคาร สามารถแนบไฟล์หรือเอกสารประกอบการคำนวณราคากลางได้ดังนี้ คลิกแท็บ แนบไฟล์ คลิกปุ่ม เพิ่ม ระบบแสดงหน้าจอ เพิ่มไฟล์แนบ คลิกปุ่ม เพิ่มไฟล์ คลิกเลือกไฟล์จาก Directory ที่ต้องการ ระบบแสดงชื่อไฟล์ที่เลือก คลิกปุ่ม Open ระบบแสดงชื่อไฟล์ที่ต้องการอัปโหลด ระบบแสดงขนาดไฟล์ ระบบแสดงสถานะการอัปโหลด โดยจะแสดงเปอร์เซ็นต์การอัปโหลดหลังจากคลิกปุ่ม เริ่มอัปโหลด ปุ่มลบ เพื่อลบไฟล์ที่ไม่ต้องการอัปโหลดออก คลิกปุ่ม เริ่มอัปโหลด หลังจากอัปโหลดเสร็จ ระบบแสดงชื่อไฟล์ที่อัปโหลดสำเร็จ คลิกปุ่ม ดาวน์โหลด เพื่อดาวน์โหลดไฟล์มายังเครื่องคอมพิวเตอร์ คลิกปุ่ม กากบาท เพื่อลบไฟล์ออก คลิกปุ่ม บันทึก เพื่อบันทึกการแนบไฟล์ เป็นการสิ้นสุดการแนบไฟล์ เอกสาร